ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง City for Speed เช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็อยู่กับผมนะครับ ก็วันนี้ผมได้ยางมาคู่หนึ่งฮะ เส้นหนึ่ง เป็นน้องตีนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ นี่น้องตีนะครับ
แบบโมโมแบบโมโม
เป็นคนสั่งมาให้นะครับ จากน่าจะจาก Shopee เป็นมิชลินที่ Special นะครับผม Special ตัวนี้เนี่ยผมถามน้องมาแล้ว แต่น้องบอกว่าเป็นยาง ผมไม่รู้ว่า เป็นยางน่าจะเป็นรุ่นใหม่ ซึ่งดอกยางมันไม่เหมือนตัวที่ผมใช้เป็น City ของผมใช้มันเป็นตัวมิชลิน City Pro ตัวนี้จะเป็นไซส์ อันนี้ไซส์ผมไซส์ใช้ล้อหลังนะครับล้อหลัง โอ้ยทุย ไซส์ โอ้ย อากาศแถวนี้ฝุ่นมันเยอะครับ ผมอยู่หลังเนี่ยหลังเซ็นทรัลแม่งทำก่อสร้างทางด่วนตรงแถวเนี้ย มันก็เลยฝุ่นมันเยอะ อ่ะ <coughs> ก็ ไซส์ยางก็อยู่ที่ 2.5 นะครับผม 2.5 17 นะฮะ ขอบ 17 อ่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นยางหน้า ยางหน้าจะลดมานิดนึง เดี๋ยวผมหาเลขเบอร์ไซส์ก่อน ผมหาไม่เจอ มันอยู่ไหนวะ รวมทั้งหมด2เส้นนี้นะครับ ก็ 1,300 บาท แล้วก็แถมยางในให้ด้วย คือมันดีตรงนี้อะที่เราไม่ไปซื้อข้างนอก มันก็แถมยางใน แต่เรื่องปีผลิตอะ คือผมเสียวๆเว้ย กลัวแม่งไม่ใช่ยาง กลัวมันจะแบบมันเก่าไปปีนึงอะ อันนี้ไม่เป็นไรหรอก เก่าจะอะไรแต่ว่าเก่านานเกินไปมันก็ไม่โอเคไง แต่มันถ้าเกิดขึ้นชื่อว่า City Special มันน่าจะใหม่พิเศษอะใหม่พิเศษอยู่แล้ว ก็ยางหลังรู้แล้วแต่ขนาดแต่ยางจะเอ้ยใช่ แต่ยางหน้านี่ดิ 2.25 อ่าฮะ โอเค ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว เขาก็แบบใช้อะไรก็โมโมนะ ใช้แต่ของโมโม
แบบโมโม
จิน่าจะใช้ได้ดีจริง เพราะว่าผมพิสูจน์แล้วว่ามิชลินมันเกาะถนนได้ดี จนมาถึงยางดอกหมด เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพไปที่ยางดอกหมดนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะครับผมจะขึ้นภาพให้ดู คือแม่งใช้จนดอกหมดเลยยางหลังอะแต่หน้ามันยังใช้ได้อยู่ แต่คือมันมีรอยแตกแล้วแหละ ก็คือรถมันก็ใช้จะปีหนึ่งแล้วเนาะ ก็ต้องจะเปลี่ยนยางแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนแล้วตามสภาพรถการใช้งานของตัวเวฟ110นะครับ ออกมาก็ ถ้าเกิดรวมเดือนนี้ก็จะครบ เดือนหน้าก็จะครบปีหนึ่งละที่ผมใช้เจ้าเวฟทำงานนะครับ ก็มิชลินเป็นยางที่ตอบโจทย์ได้ดี ผมบอกเลย ถ้าเกิดสมมุติใช้ในการวิ่ง ฝนตก ฝนตกน้ำท่วมดีมาก เป็นยางที่เกาะถนนได้ดี แต่ข้อเสียของมันคือหมดเร็วไปหน่อย แต่มันก็ทำให้เรารู้ว่าหมดแล้วก็คือมันต้องควรเปลี่ยนไง เพราะว่ามันรถยางมันก็ใช้ถ้าเกิดเป็นยางพวกนี้ยางเล็กๆเนี่ยมันใช้ก็ได้ปีหนึ่งอยู่แล้วแหละเพราะพวกที่เหลือมันก็ใช้จนทนอดทนอาจจะใช้เยอะ ตามสภาพ ขึ้นอยู่กับตามสภาพการใช้งานนะครับ ของทุกคนนะมันไม่เหมือนกันหมด บางคนอาจจะได้2 ปี บางคนก็รอ3 ปีไปเลย ก็ว่ากันไปนะครับ ก็จากที่ผมใช้งานมาทั้งหมดก็ โดยรวมนี้เปลี่ยน ก็เกือบ20,000กว่าโล 22,000 โล ประมาณนี้ นะครับ ก็นะก็ขอให้ มันใช้ดี โดยที่ผมจะขอให้ ขอบคุณคุณน้องตรีมากนะครับ ที่คอยสนับสนุน ของพี่นะฮะ ช่วยเหลือเกื้อกูล รอบที่แล้วกูก็ให้ของมันเกิดให้ แล้วก็ให้ทุกอย่างบางทีก็ไม่ค่อยได้เจอกันก็ไม่ค่อยได้ให้ได้เลี้ยงอะไร แต่ก็มีเลี้ยงตลอดนะ เป็นน้องที่ ถึงจะเป็นใช่น้องแท้แต่เป็นน้องที่เราพึ่งพากันได้นะครับ ก็โอเค ผมก็รักน้องคนนี้มากนะครับ ก็ขอให้มันขับรถเบาๆระมัดระวัง เราไปแล้วไม่ก็ขับยางมิชลินยางหลัง เอ้ยยางบิโตนยางหลังแตก ตอนนี้ใช้ยาง แบบถนนสู้กลับนะฮะ ไม่เกาะถนนเลย โอเค ก็เดี๋ยวจะข้ามไปวันที่เราจะเปลี่ยนยางกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไปข้ามไปวันพี่โยนะฮะไม่รู้ว่าจะวันไหนไม่รู้เพราะว่าผมไปทีไรก็แกยุ่งช่วงนี้นะฮะอย่าลืมนะครับร้านช่างโยเปิดใหม่ที่ สำเพ็ง2นะครับเดี๋ยวผมจะแปะหมุดไว้ให้ร้านนี้เยี่ยม บริการดี แต่งรถแรงแน่นอน ผมบอกเลยรถแรงแน่นอนตอบโจทย์ช่างโอเคเลย บอกเลยว่า รถคุณแรงแน่นอนแล้วคุ้มค่าคุ้มอะไรในการเบิกเขาจะให้เบิกอะไรให้ซื้ออะไร เขาจะบอกก่อนนะครับ แล้วก็ เขาทำรถผมรอบที่แล้วนูโวแบบบอกเลยว่าแรงมากเฮ้ยทุกคนแบบบอกเลยบอกตรงเลยนะโอ้ลามมาถึงนูโวขอต่อนิดนึงกัน ลามถึงนูโวคือแบบอุ้ยทำแกทำจนแบบคือถ้าเกิดผมอ่ะคือผมก็งบไม่พอแล้วที่จะทำต่อเพิ่ม แต่ผมบอกได้เลยนะว่า คือขอนอกเรื่องนะคือแบบแม่งแรงจริง แบบทำมาปุ๊บฟิตเครื่องเอยขยายลูกเอยลูก59ชัก3แบบ ชัก3แบบโอ้โหแม่งโอ้ยเฮียแม่งโคตรแรง ขนาดคาบูยังไม่คาบูแท้นะตอนแรกถ้าเกิดเปลี่ยนคาบูแท้บอกเลย มาแน่นอนเห็นตัวเลข150แน่นอน ว่าไปนั่น140 150ถ้าเกิดมันลดยังไหวนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าทำเต็มที่ผมก็ไม่รู้เจ้าของใหม่เอาไปทำแบบได้ความเร็วเท่าไหร่แต่ว่าเขาบอกมันก็อึดอยู่แรงเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวย้ายไปวันนั้นเลยนะครับ โอเคครับ เลิกเปลี่ยนยางแล้ว แต่ยางหน้าตอนแรกคือผมก็ว่าจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมแต่ว่าพอมาดูอีกทีมันรอยแตกมันเยอะไง
อ่า
ก็น่าจะควรเปลี่ยนนะ แต่น้องมันเอาไซส์เล็กมาให้ผมเพิ่มผมว่ามันกลัวตรงเรื่องเบรกเลยอะ
ไซส์เล็กขี่ดี
ไซส์เล็กขี่ดีเหรอ
ขี่ดี
เออน้องบอกไล่เบาพี่ไล่เบาแต่ผมกลัวหน้าฝนอาจจะไม่เบานะ
ได้เอาอยู่
<laughs> เอาอยู่ใช่ไหม
ไม่จะดีเราอยู่
เออมิชลินเอาอยู่จริงๆอ่ะ นี่ว่าเปลี่ยนร้านช่างโยเหมือนเดิมครับทำ <laughs> ร้านไหนไม่ทำแต่ว่าทำร้านนี้เหมือนเดิม ปีที่ไหนพี่
ยังไม่รู้ยังไม่เห็น
อ๋อยังไม่เห็น นี่ขนาดยางหน้าฮะ ดูดอก
อันนี้ปีอะไรวะ2020
2020พี่2020ปีไหนปีไหน
21เออปีนี้แหละ
ปีนี้อ่ะ 21
ต้ นปีเลย
ต้นปีเลยต้นปีเลยเออดีดีดี <laughs> เหมือนเสี่ยงดวง
อันนี้ใหม่กว่า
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 อ๋อ สุดท้ายยางหลังใหม่กว่า เออไม่เป็นไร
ซื้อได้ทุกป้ายนะ
อืม
แต่ราคามันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนป้ายกรุงเทพ
อ๋อไม่เป็นไม่เป็นหน่วย อืม ครับยางหน้า แต่ยางหน้ายางในไม่เคยแตกนะพี่มีแต่ข้างหลังอ่ะ
ส่วน มากไม่แตก
เออ
มันเด้งโช้คมันเด้งดีกว่า
อ๋อเออใช่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อโช้คมาเปลี่ยนเลยตอนแรกผมว่าจะ เดี๋ยวนั้นสิ้นเดือนนี้อาจจะซื้อมาเปลี่ยน เพราะว่า มันแบบมันนี่นิ่มไปหน่อยแล้วแบบตอนข้างตั้งขาตั้งอ่ะรถผมล้มแปะเพราะว่านี่นะขาตั้งมันแบบมันเหมือนมันเอียงมันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้มันเหมือนเวฟ125พอตั้งของหน่อยนึงมันก็
อ๋อ
มันเอียงเยอะมากเลย
เออ ตีนอย่างมันสั้น
เออ
ตีนประคองมันสั้นมันทำมาขาตั้งกลางเกินไป
เออ
แต่ตัวประคองมันสั้นเนี่ยตัวประคองก็จะอยู่เนี่ย
อืมอืม
ตามหลักไอ้ขาตั้งคู่มันจะอยู่แค่ประมาณเนี้ยไอ้เหล็กเนี่ยก็จะแอนมาหน่อยแต่ตัวประคองต้องยาว
อ่า อ๋อ
สังเกตรุ่นเก่าๆตัวประคองยาวหมด
อ่าอ๋อเออใช่
ประคองมันจะยาว มี S กับ R เมื่อกี้พี่บอก S หรือ R นะ
X กับ R พี่มันจะมี R แล้วก็
เออ R ใช่
X X เนี่ยคือก็มีใช่ไหมแต่ว่าเป็นตัวโล
เวฟ 125X
อ๋อเป็นเว็บเยอะ
มันจะคนละโฉมเลยแต่อะไรเหมือนกัน
อ๋อคนละโชว์ อ๋อแต่อะไรเหมือนกัน
คือต่างกันแค่ชุดสีอ่ะ
อ๋อต่างกันชุดสี
มันจะตูดแหลมๆหน้าเรียวๆเหมือนไอคอน
อ่า อ๋อ
ออกมาพร้อมกันกับไอคอนนั่นแหละรุ่นนั้น
อืม เออ โอเคใส่ยางถูกเนาะ <laughs> หันหลังถูกมันนึกคือดีอ๋อหันหน้าลูกศรถูกนะถูก แต่โซนิกมันก็มีเหมือนกันไม่มีดัมแล้วก็
โซนิกไม่มีดัมเลยมีแต่ดิส
มี อ๋อไม่จะดีเหรอ
ส่วนมากแปลง
อ๋อส่วนมากแปลงเหรอ
ถ้าเป็นดัมมาแปลงหมด
อ๋อ
ออกจากศูนย์มาเป็นดิสหมดเลย
อ๋อส่วนมากเป็นดีหมดเลย ตอนสมัยตอนเด็กผมจำไม่ได้ว่าคันเก่าตัวของผมอะมันเป็นดัมอะผมเลยว่ามันแปลงมาเหรอหรือว่า
แปลงมายังไงก็แปลงเพราะ
อ๋อแปลงมา
ที่ออกตั้งแต่มันออกมาใหม่เลยที่เล่นโซนิกก่อน
อ่า
เป็นดิสหลัง
ทีหลัง
โซนิก RS
RS
รุ่นแรกเลย
แรกเลย
ได้เสียแล้วโซ่น่ะ
ใช่เหรอ ชิบหายละโซ่เสียอีกแล้ว
ก็ตอนนั้นเราเปลี่ยนสเตอร์อย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
อ่าเออเปลี่ยนโซ่ด้วย
โซ่ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนโซ่ด้วยเหรอ
เออใช่
เนี่ย
อันนี้โซ่ไอ
ปล่อยมันแห้งเลยมั้ง
เจดีสงสัยปล่อยมันแห้งเกินไปอ่ะผมก็เลยนี่เลยเสียดายมาก ไม่ได้หยอดเลยอ่ะ รอบหน้าต้องซื้อน้ำมันเฟืองท้ายมา เผื่อไว้ด้วยดีกว่า
ไปหยอดมันแห้งพอแห้งเสร็จมันก็สึกไง
เออ มันก็สึกหรอนะ
ใช่
ไม่เดี๋ยว
เนี่ย รอบตึง
เออรอบตึง
เนี่ยรอบหย่อน
อืม
หย่อนมากนี่หย่อนเสร็จ
อืมหย่อนเลยสุดเลย
เราจะมีรอบตึงของมัน
ไม่เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้พี่
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนทั้งชุดเหรอหรือว่าเปลี่ยนแค่โซ่
โซ่อย่างเดียวก็ได้
เอาโซ่อย่างเดียวได้สเตอร์ยังได้เนาะ โอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยนยางร้านพี่โยแล้วนะครับผมก็ออกมาจากร้านละ อาจจะถือแล้วกล้องลำบากหน่อยนะครับผมมุมกล้องเพราะว่า ขับรถอยู่ผมก็ถือโทรศัพท์ไปด้วยอ่ะเพราะว่าไม่ได้เอากล้องอันนี้มา ไม่เป็นไรแต่ก็คือยางโดยรวมก็หนึบดีครับโอ้หมา เบรกอยู่หนึบมาก ยางเหนียว ยางมิชลินผมก็เพิ่งรู้นะจากพี่โยที่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นยาง ยังไงดีมันเป็นยางเนื้อเดียวกันนะครับแต่แค่ลายมันต่างกันเฉยพวกยาง Sixty Pro พวกยาง มิชลินตัว แต่แรกของยางนะครับประมาณนี้ครับเล่าจากฟังจากพี่โยก็ยางก็มันเนื้อเดียวกันหมดแหละแต่ลายมันต่างกันเฉยบางลาย นะมันแต่เรียกชื่อตามกัน โอเค ฟิวก็โอเคครับแต่ประเด็นคือเจองานงอกครั้งหนึ่งครับนั่นคือเรื่องของคอรถวันนี้ก็ไม่ได้ซ่อมนะครับเพราะว่า พี่โยยังไม่ว่างเท่าไหร่งานเขาเยอะเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับช่างโย คุยกันสบายครับสะดวก เขาซ่อมจบนะฮะผมว่าโอเคมั่นใจในร้านนี้ได้อยู่ตรง นี่เลยสำเพ็ง2เดี๋ยวจะเข้าสำเพ็งมา แล้วก็ เลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บตรงมาเรื่อยๆสุดซอยปุ๊บเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งขับไปประมาณ 4-5 บล็อกก็จะเจอร้านที่จอดมอเตอร์ไซค์เยอะเขาซ่อมทั้งนูโวนะครับทำนูโวแรงด้วยโอ้โหบอกเลยว่าตอนนั้นผมขับนูโวโคตรแรงเลย ผมก็จะขอขับรถก่อนครับผมคนเดียวลำบากเนาะก็เดี๋ยวค่อยมาเล่า feeling กันอีกทีหลังว่ายางมิชลินเป็นยังไงบ้างนะครับว่าตัวนี้ที่ผมเปลี่ยนคือว่ามันโอเคไหมดอกยางรีดน้ำได้ดีไหมนะครับเพราะตัวเดิมก็โอเคตัวที่ผมใช้ก็คือมันก็โอเคแล้ว โอเคครับผมแค่นี้ก่อนนะครับขับรถก่อนนะครับ